สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้ก็จะมาลงลาวพัฒนานะครับ วันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2568 นะครับ วันนี้หลังจากที่รัฐบาลไทยออกมานะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ก็ลงลาวให้ต่อเลยนะครับ กลับไปดูก่อนวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ให้เด่นไปที่ 29 ตัวรอง 27 28 นะครับ ปรากฏว่ามันมาที่ตัวกัน 37 นะครับ 3773 คู่นี้ เข้าตัวนี้นะ เข้าคู่นี้ แต่ตัววิ่ง 2 มันเข้านะครับ ก็เข้าอยู่ตัววิ่ง 2 ว่าวิ่ง 2 นี่เข้าก็เข้าอยู่นะครับ ก็เข้าอยู่ อันนี้คือลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ถ้าตามทั้งชุดก็คงจะเห็นผลนะครับ คงจะเห็นผล เพราะ2สูตรนี้มันยังไม่หลุดนะครับ จับคู่กันมาก็ได้พอสมควร จับคู่กันมา วันนี้อะไรนี่ 0 0 0 0 2 5 0 0 ได้ 2 3 4 7 8 9 ออกอะไรเอ่ย ออกนี้นะครับ ออกนี้ 3725 3725 ตัวเดิมนะ 25 ออกตัวเดิม มันชอบเอาตัวเดิมมาออกนะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาอ่ะเราก็ไปต่อกันในวันจันทร์นะครับ เอาสูตรเดิมนี่แหละ ที่มันยังเข้าอยู่นะครับ ตัวเดิมสูตรแรกนะครับ ใช้หลักพันเป็นตัวเดินนะครับ หลักพันก็คือ 3 ก็จะได้ 3 ได้ 4 ได้ 5 สูตรที่ 2 หลักพัน หลักร้อย หลักหน่วย พันคือ3บวก7เป็น 10 ได้ 5 ตัวนี้ก็จะเป็น 5 6 7 ตัวที่ได้นะครับ ตัวที่ได้ 5 6 7ทีนี้จับคู่กันก่อนนะครับ จับคู่กันก่อน ก็จะเป็น 3 5 3 6 3 7 4 5 4 6 4 7 55 56 57 9 ชุดนะครับ 9 ชุดไปกับ ทีนี้ไปดูตัวเด่นลองดูนะครับไปดูตัวเด่นถ้าเราจะเอาเด่นตัวเก่ามาจับมันก็จะมี 37 35มันก็จะมี 37 ตัวเดิมเลย 37 35 ใน 4 ตัวมีนะครับ 35 7 7 5 5 7 มี มี 3 ชุดนะครับที่เป็นตัวเดิมนะ ที่เป็นตัวเดิมตัวเดิมจริงๆคือ 37 แต่ว่าเอา 4 ตัวมาจับด้วยนะครับหรือจะเอา 6 ตัวมาจับเลย 36 นี้มีได้ 45 นี้ได้ 46 นี้ได้ 47 นี้ได้ 55 ได้ 56 ได้ทั้งทุกชุดเลยนะครับ ได้ทุกตัวเลยเพราะว่าเลขกระจายกันเป็นเลขกระจายเลยนะครับไม่ได้ซ้ำ เหมือนกับ 2 วันที่ผ่านมา 002 500 ก่อนหน้านี้ก็ 422 412 นะครับเอา มันจะเป็นยังไงหาตัวอื่นมาอีกนะครับสูตรอื่นที่จะมาจับให้ FC ตัวที่จะมาจับให้ จะเอาสูตรมาจับให้ ก่อนขอดูก่อนนะครับ เอาสูตร แสนพัน แสนพัน สูตรมาจับนะครับแสนนี้ กับพัน6บวก4 6บวก3เป็น9 9 0มีไหมไม่มีเลย ได้9กับ0ไม่มีในนี้นะครับไม่มีในนี้ ไม่มีในนี้เอายังไงกันเอาตัวมีดีกว่า ตัวนี้3 4 5สูตรเดิม5 6 7อันนี้ก็สูตรเก่า มีสูตรดึงอยู่นะครับที่เป็น4 5 4 5เด่น4 5ตัวนี้7 8 9 4 5เอาสูตรคู่ขนานด้วยนะครับ4 5เด่น4เด่น5เด่น7 4 5ก็เด่น7ก็จะเป็น4เด่น5 5 5 5 5 4 4เด่น4เด่น5แต่ผมจะเอา5นะครับเพราะว่าตัวเก่ามันอยู่ในหลักอยู่ก็คือ5เอาวิ่ง5นะ วันจันทร์ให้เป็นวิ่ง5นะครับ วันจันทร์ให้ไปวิ่ง 5 มีกี่สูตร 1 2 3 อ่ะ มีอยู่ 3 สูตรหนึ่งแหละ มันซ้ำกันชนกัน อาจจะไม่มาในนี้ก็ได้นะครับ ถ้ามาในนี้จะเป็นอะไร มี 7 ที่ชน 57 57 ที่ชน มี 57 ที่ชน ระวัง 55 ด้วย มี 57 ที่ชน มีอะไรอีก 57 เราก็เอา 9 กับ 0 มาจับใส่ 957 057 อ่ะ วางไว้เป็น 3 ตัวด้วยนะครับ เป็นไปกลับตรงตัวด้วยนะครับ มันไม่ค่อยมาหรอก มันค่อยมา มันก็มีกิ้วมาล่างนะครับ แต่ผมก็จับใส่ 3 ตัวไว้นะครับ จับใส่ 3 ตัวเผื่อมันเข้านะครับ เผื่อมันเข้า เพราะทุกอย่างคือการคาดคะเนนะครับ ทุกอย่างคือการคาดคะเน เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม 57 อยู่นี้ 57 957 99 อ่ะ 9 กับ 0 อะไรเยอะกว่ากัน 9 5 5 5 7 9 กับ 0 1 2 3 0 มี 3 สูตร 9 มี 1 2 2 สูตร 3 สูตรเหมือนกัน พอๆกันนะครับ พอๆกันนี่ 9 กับ 9 กับ 0 มีอยู่พอๆกันอย่างละ 3 สูตรอ่ะ ก็คงจะให้ไว้ประมาณนี้นะครับ ให้ไว้ประมาณนี้นะ ก็คงยังไม่เปลี่ยนใจนะครับ เอา 57 เป็นตัวเด่นตัวเดียวนะครับ ตัวเดียว อาจจะจิ้มจิ้มดูตัวเดียวก็คือ 57 นะครับ อันนี้คือ 57 ในวันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอท่านผู้ชมโชคดีครับ สวัสดีครับ